ข่าวด่วนแจ้งประชาชนทั่วประเทศ ประจำวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่องสำคัญมากรีบดูด่วน ไม่ดูระวังจะเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ อุตุนิยมวิทยาเตือน เตรียมรับมือฝนตกหนักถึงหนักมาก คลื่นลมแรงตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมถึงวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเตือนประชาชน ให้ระวังฝนตกหนักถึงหนักมากและคลื่นลมแรง บริเวณทะเลอันดามัน จากอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทย มีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง โดยจะมีเมฆมากมีฝนฟ้าคะนองและตกหนักบางแห่ง ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก ฝนที่เกิดขึ้นในระยะนี้ยังเป็นพายุฝนฟ้าคะนอง เนื่องจากประเทศไทยยังมีอากาศร้อนตอนกลางวัน ขอให้ระวัง ลมกระโชกแรง ฟ้าผ่า ส่วนการกระจายและปริมาณของฝนอาจจะยังไม่ครอบคลุมทุกพื้นที่และตกไม่สม่ำเสมอ ปริมาณฝนส่วนใหญ่เป็นฝนเล็กน้อย ถึงปานกลาง และมีตกหนักบริเวณภาคอีสานตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมถึงวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะยังมีฝนต่อเนื่อง โดยเฉพาะด้านรับมรสุมเกิดขึ้นได้ช่วงบ่ายถึงค่ำ บริเวณภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออก ส่วนภาคเหนือ ภาคอีสานตอนบน ฝนลดลงบ้างช่วงแรก และจะกลับมาเพิ่มขึ้นปลายช่วง สำหรับภาคใต้จะมีฝนตกต่อเนื่อง โดยเฉพาะด้านรับมรสุมมีฝนตกหนักบางแห่ง คลื่นลมมีกำลังปานกลาง ห่างฝั่งคลื่นสูง ชาวเรือชาวประมงต้องเพิ่มความระมัดระวัง สำหรับพายุไต้ฝุ่นมาวาบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก คาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้บริเวณหัวเกาะลูซอน ประเทศฟิลิปปินส์ ซึ่งพายุนี้ไม่มีผลกระทบโดยตรงกับประเทศไทย แต่จะดึงดูดให้มรสุมมีกำลังแรงขึ้น ทั้งนี้ขอให้ประชาชนทั่วประเทศ เพิ่มความระมัดระวังและเตรียมรับมือกับพายุฝนตกหนัก ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมถึงวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ